คือถึงแม้ตอนนี้เราจะมีหลายแห่งนะคะที่อยู่ในบัญชีรายชื่อเตรียมเสนอขึ้นเป็นมรดกโลก แต่ว่าปัญหาที่ไทยเราเจอก็คือปัญหาการละเลยนะคะทำให้หลายพื้นที่เสี่ยงจะหลุดจากบัญชีมรดกโลก อย่างน้อยๆตอนนี้ก็มี2ที่แล้วนะคะ สาเหตุคืออะไรเราจะหาทางแก้ปัญหานี้ได้ไหมเดี๋ยวติดตามจากรายงานของคุณสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยค่ะ
สตูลดูเหมือนจะเป็นความหวัง ของการเป็นมรดกโลกด้านธรณีวิทยาแห่งแรกของไทย ที่นอกจากจะมีธรณีสันฐานอันสวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีการพบซากดึกดำบรรพ์ในพื้นที่อำเภอทุ่งว่า มะนัง และละงู กินพื้นที่ราว 2,600 ตารางกิโลเมตร ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งเรียนรู้ด้านธรณีวิทยาที่สำคัญอีกแห่งของประเทศ อย่างฟอสซิลของแกรปโตไลต์ สาหร่ายสโตมาโตไลต์ และไตรโลไบต์ บรรพบุรุษของแมงดาทะเลที่พบได้ทั่วไป หรือความพิเศษของถ้ำเลสเตโกดอน ที่มีมาตั้งแต่ยุคไพลสโตซีนก็ตาม
ความพิเศษของถ้ำเลสเตโกดอนนอกจากที่จะมีหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังพบซากดึกดำบรรพ์ของช้างและแรดที่มีอายุมากกว่า 1,800,000 ปีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างสเตโกดอน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อถ้ำแห่งนี้แหละครับถ้ำเลสเตโกดอน
วิถีชีวิตของชุมชนก็มีการเชื่อมโยงกับอุทยาน รวมทั้งความสมบูรณ์ของสภาพพื้นที่ ทำให้มีความเป็นไปได้ในการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก และชาวบ้านที่นี่ก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการดูแล
เขาก็ต้องบอกให้นักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลเรื่องของหินงอกหินย้อยนะครับแคนไซต์ต่างๆนะครับแต่ถ้าเมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกทำลายนะครับชุมชนมีรายได้ไหมชุมชนก็ขาดรายได้นะครับเพราะฉะนั้น อุทยานธรณีสตูลหรือ concept ของยูเนสโกเนี่ยนะครับมันก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างยั่งยืนให้ชุมชนมีรายได้สร้างเศรษฐกิจนะครับสร้างอาชีพให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน นะครับ
ความหวังของการเป็นมรดกโลกแห่งล่าสุดในภูมิภาคอาเซียนของที่นี่ ก็ตามมาด้วยคำถามเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการจัดการดูแลพื้นที่ หากผ่านการประเมินเป็นมรดกโลก เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยเคยเกือบทำมรดกโลกของตัวเอง หลุดจากบัญชีรายชื่อมาแล้วถึง2 ครั้ง ประเด็นที่ยังครุกรุ่น คือร้านค้าบริเวณวิหารมงคลบพิตร ที่ยูเนสโกทำหนังสือเตือนประเทศไทยว่าเข้าข่ายบุกรุก ที่ผ่านมาภาครัฐเจรจากับผู้ค้าหลักร้อยรายมานานร่วมปี แต่ก็ไม่เป็นผล นำไปสู่มาตรการตัดน้ำตัดไฟ มันสะท้อนถึงความละเลยในการดูแลมรดกโลกของไทย ยังไม่นับปัญหาการรองรับปริมาณผู้คนที่เพิ่มขึ้น จากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว และการขยายตัวของเมือง ทำให้อยุธยาต้องรองรับปัญหารอบด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาขยะ น่าสนใจว่าในอนาคต สตูลอาจต้องเผชิญกับปัญหาเดียวกัน ไม่ต่างจากแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ ที่พื้นที่ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ก็มีประเด็นที่สหภาพสากล ว่าด้วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศูนย์มรดกโลกองค์การยูเนสโก เคยส่งหนังสือเตือนถึงกรมอุทยานถึง 3 ครั้ง ให้พื้นที่นี้อยู่ในบัญชีมรดกโลกในภาวะอันตราย จากโครงการก่อสร้างถนนและเขื่อน อีกทั้งปัญหาการลักลอบตัดไม้พยูงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งแก้ปัญหา จนในที่สุด ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลก ก็นำชื่อป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ออกจากบัญชีในภาวะอันตรายเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมา กลางปีนี้ หลังจากยูเนสโกส่งเจ้าหน้าที่สำรวจประเมิน เราคงได้รู้กันว่า ที่นี่จะกลายเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของไทยหรือไม่ พร้อมๆกับจับตาดูกันต่อ ว่าระบบการดูแลมรดกโลกของไทย พร้อมต้อนรับอุทยานธรณีโลกแห่งนี้แล้วหรือยัง